ทุ่งรวงทองนะครับมีทุ่งนาอยู่ที่สวนหลวงร.9 ด้วย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
ระหว่างทางนะครับเราก็แวะซื้ออะไรนะ
ไก่ทอด
ไก่ทอด KFC ที่ปั๊มน้ำมันปตท 199 บาท ใช่ไหม
ใช่
Okay.
โอเคครับเป็นเสบียงนะครับ
ครับ
สรุปวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูอะไรครับ วันนี้เราจะมาสวนหลวงร.9 นะครับไม่รู้ว่ามันเปิดหรือยัง แต่เราอยากจะมาดูเนาะมาดูแล้วเราก็เข้ามาได้นะครับสวนหลวงร.9 เปิดแล้วนะครับแต่ว่าเวลาเข้ามาก็เหมือนเข้าเซเว่นนะครับเขาจะสแกนเราก่อนสแกนไข้หวัดก่อนนะครับ มาได้เลยนะครับเปิดเรียบร้อยแล้วครับเรามาอยู่กันที่สวนหลวงร.9 นะครับ เอาเขากล้องวิ่งไปไหนดูกล้องดิอย่าวิ่งเดี๋ยวหมากัด หมามันมาแล้วนะ ใจเย็นๆนะเพื่อน ไป มันไม่มาแล้วนะครับ พอดีหมามันจะแย่งอาหารจากข้าวกล้องนะครับ อากาศดีมากเลยนะครับเราจะไปตรงไหนแม่ แม่เดินมั่วแล้ว ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ใต้ต้นไม้ร่มรื่นเลยนะครับ
โอ้
อันนี้เสื่อเหรอ โอ้โหเอาม่านบังแดดมาเป็นเสื่อครับไม่ได้เอาเสื่อมา ไม่เป็นไรสถานการณ์นี้ใช้งานได้นะครับของกินเราตามนี้เลย ข้าวกล้อง เอาหมวกออกได้แล้วลูก เอาแมสออกก็ได้นะครับมันไม่มีคน
อ่า เอานั่งรอลูก
ตอนนี้มีรถมาเก็บขยะนะครับ
กินเลยครับกินอันไหนก็กิน
กินเป็นน่องอ่ะ
นะ
น่องอยู่ไหนอ่ะ
น่อง มีไอ้นี่นะไอ้นี่กุ้งอ่ะ
น้ำก็หันดังอ่ะ
ไม่มีอะไรเขาก็
เดี๋ยวนั่งตักอ่ะ
ก้องนั่งทำไมลูก กินได้ลูกไม่มีแม่ดูแลให้แม่ดูให้อยู่
ข้างหลังนะถ้าแม่เห็น แล้วกูก็บอกว่า มันมี
เออแม่ก็จะจัดการให้ครับ เราเป็นผู้ชายไม่กลัวหรอกมด กินให้เพื่อนดู
นี่ครับลูกชายผม ชื่ออะไรครับ
ชื่อข้าวกล้องครับ
ชื่อดังๆดังๆครับชื่ออะไรนะครับ
ชื่อข้าวกล้องครับ
ข้ากล้องอยู่ออะไรแล้ว
อยู่อ
กล้องอยู่ออะไรครับ นี่ปากเหรอนี่กินอะไรมาเนี่ย กิน KFC ร้อนไหมลูก
ไม่ร้อน
ฮะร้อนไหม
ร้อน
ร้อนร้อนหรือไม่ร้อน
ร้อนครับ
โอ้โหร้อนนะครับไม่เป็นไรร้อนแต่บรรยากาศดีครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นไม้ในสวนหลวงร.9นะครับว่ามันมีต้นไม้แปลกๆอะไรบ้างนะ เดี๋ยวจะไปดูกันเลย
ผมมี จะมาพาไปดูต้นไม้ครับ
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย น้ำตกลมมณีนะครับ นี่น้ำตกลมมณีมีจระเข้น้อยด้วยกล้องเห็นจระเข้ไหมนั่นน่ะ เห็นไหมเห็นจระเข้น้อยไหมเห็นปะ เห็นจระเข้ไหม เห็นจระเข้น้อยไหม มีจระเข้ด้วยนะครับ ร่มรื่นขนาดไหนดูแล้วกัน ไป
ห้องครัวหมอ
อันนี้จะเป็นดอกลั่นทมนะครับเดี๋ยวข้ากล้องจะพาไปดู อันนี้นะครับดอกลั่นทมนะฮะ
สูงมากครับ
โอ้โหสูง
มันคือดอกอะไร
มีสองแบบนะครับดอกแดงกับดอกขาว นี่จะเป็นดอกสีขาวนะครับ ส่วนนี้ลั่นทมดอกสีแดง อย่างนี้เลย
ทำไมมันไม่มีป้ายด้วยอ่ะ
มีป้ายครับมีป้ายติดลั่นทมขาวลั่นทมแดง ประดู่บ้านครับ ประดู่บ้าน ต้นประดู่บ้านนะครับจะเยอะนิดหนึ่ง
อะไรนะ
กำลังแตกใบอ่อน นี่ต้นมะขาม ไม่ต้องมีป้ายก็รู้
นี่ อันนี้
ก็มาดูที่ต้นอะไรครับ มีลูกด้วย ลูกต้นเล็กๆนี่มีลูกด้วย
ไหนดู
นี่ครับ เนี่ยมีลูกด้วย
ลูกไปดูกรงหมอ พ่อมันจ้ะ
เกล็ดกระโหด่าง นะครับ คืออะไรเนี่ย มาจากอเมริกา อ๋อต้นไม้จากอเมริกาครับ
ดูต้นนู้นกันครับ
ส่วนต้น นี่ต้นส้มโอเปล่าเนี่ย
น่าจะใช่ต้นส้ม
เหมือนส้มโอเลยสวยมากเลยน่าไปปลูกที่บ้านจังเลยเนี่ย เนาะแต่มันไม่ใช่ส้มโอนะ นี่อ่ะมีลูกด้วย
ไหนลูก
นี่ไงครับลูกมัน
อยู่ข้างบนเหรอ
เยอะแยะเลย แต่พ่อไปถ่ายใกล้ก่อนนะครับโอ้มีลูกสีแดงด้วยแต่คงกินไม่ได้หรอก อ๋อตีนเป็ดทะเลครับ อันนี้มาจากออสเตรเลียมีผลสุกจะเป็นสีแดงๆเนี่ยครับคงกินไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีนกมากินเลยมันคงกินไม่ได้
มันคืออะไรอ่ะ
เนี่ย
รูมด
ขอแอปเปิ้ลเลย นะ
นี่ครับตัวอันสีแดงมันคืออะไรอ่ะ
นี่สีเขียว
มันคืออะไรอ่ะครับ
คล้ายส้มคล้ายแอปเปิ้ลอ่ะบอกไม่ถูกอ่ะ เดี๋ยวข้าวกล้องจะพาไปดูผักสวนครัวนะครับ อันนี้จะเป็นพริกขี้นก มะนาวครับมะนาว
อันนี้คืออะไรเนี่ยลูกๆเลยครับ อันนี้
อันนู้นก็มะละกอ
อะไรเนี่ยต้นอะไรเนี่ยมีพืชเต็มเลย
ไหนหน่อย
นี่
น่าจะเป็นสับปะรดครับ ป่ะตรงนี้ไม่มีอะไรนี่ผักชีฝรั่ง
ผักชี ต้นกล้วย
นี่มะละกอ
กล้วยเล็กกระจิ๋วเองอ่ะ
อันนี้มะละกอนะครับ
กล้วยเล็ก พี่ครับกล้วยเล็ก
มีลูกจะ โอ้
มันเล็กมากเลยอ่ะ กล้วยเล็กมากกล้วยอ่ะกล้วยมันเล็กอ่ะ
ใช่ครับ
เขาว่ามันเกิดจากอะไรอ่ะ
พันธุ์มันมั้ง มันไม่ใช่กล้วยหอมแบบบ้านเราอ่ะ
นี่ครับรูมด
โอ้โห มดรูใหญ่มากเลยนี่
เปิดแฟลช ดูดิ เหมือนคลิปน้องบีเขาเปิดแฟลชดูปู
ไป เราจะเข้าไปในป่าดงดิบแล้วครับ ถ้ามันมีป้ายติดเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าต้นอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าในนี้ผมไม่เข้าไปแน่ๆนะครับ เพราะว่าในนี้รู้สึกว่า น่าจะมีงูด้วยแหละ ไม่เข้าไปดีกว่าเนอะ ไปเดินไปตรงนี้ดีกว่า
ก็ไปดูหน่อย
จะเข้าไปดูหุ่นยนต์หรอครับไปเลยครับ เดินระวังระวังดูพื้นดูต่างๆด้วยนะครับ มันล่มลื่นมันล่มเย็น มันอาจจะมีสัตว์มีพิษ อาศัยอยู่ได้ จิ้งหรีด เหมือนเราอยู่ในป่าดงดิบเลย ดูดิดูดิดูดิ โอ้ สุดยอดครับ กล้องยองทำอะไรครับ กล้องหากระรอกใช่ไหมครับ โอเค ระวังมันแฉะนะทุ่งรวงทองนะครับมีทุ่งนาอยู่ที่สวนหลวงร.9ด้วย อันนี้เป็นท้องนา
ดิ้งมาเลย ขอดิ้งได้ไหม
ได้เลยครับ
มีปลาไหม
มีข้าวด้วยนะเห็นไหม
ขอดิ้งขอเอาออก
ข้าว กำลังออกรวง
ขอเอาออกได้ไหมครับ
ไม่ได้ ถ้าเราแกะปั๊บ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะมาจับเลย โอเคไหมครับ ตอนนี้เขากล้องเหนื่อยแล้วนะครับดูเดินขาแปรแล้ว เร็วๆแดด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 
ต้องวิ่งแล้ว ต้องวิ่ง
โอ้นั่นน่ะ นิ่งๆโอ้เป็นแผลเลยนิดเดียวไม่เป็นไรไปเดินดีๆไม่เป็นไรนิดเดียว เอาไปให้แม่ดูดิ ให้แม่ปฐมพยาบาล แม่ขา
ข้าวกล้องเป็นอะไรครับทำไมขี่หลัง
มายังราชาครับกลับยังลูกหมาเลย
เกิดอะไรขึ้นครับ
แผลนิดเดียวเองครับ
โอ้มีบาดแผลนะครับ
เดินไม่ไหว โอ้โหสุดยอดเกิดจากวิ่งครับวิ่
เกิดจากอะไร โอ้โห
งแล้วมันสะดุดก้อนหินครับ
<laughs>
เลยล้ม น่าจะไม่ได้ ไม่น่าจะสะดุดก้อนหินหรอก เมา
แผลแผลเท่าปากมดเดินไม่ไหวเลยเหรอครับ
ง่วงครับง่วง เดี๋ยวตกอีกเดี๋ยวตกอีก
เกาะเกาะครับ
สูงหน่อย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ